ทำอะไรคะ ทำไมหลับสนิทอย่างนี้ล่ะคะ อ่า ดู ดูการหลับ หลับลึกเลยแลบลิ้นด้วยดูสิ โอ้โห เจ้าเหมียวเอ้ย ทำไมหลับแบบไม่ได้สตินี่มันทางเดินนะเว้ย อ่า นี่มันทางเดินคนนะ ดูดูดู หลับเลยหลับสนิทเลยเหรอ ตื่นได้แล้ว ตื่นได้แล้วนะโว้ย ทำไมไม่ตื่น โอ้โห ไหนดูสิ ไหน รูปดูสิ ตื่นได้หรือยัง อุ้ย ทำไมมันไม่ตื่นเลยล่ะ เฮ้ย เป็นอะไร ฮะ เฮ้ยเหมียว เฮ้ย เหมียว โอ้ ตื่นอยู่แต่หลับ โอ้ นึกว่าเป็นอะไร ตื่นแล้วเหมียว เหมียวเหมียวเหมียว ตื่นดูสิ ตื่นหรือยัง ตื่นหรือยังปลุกหน่อย เฮ้ย เหมียว ตื่น ตื่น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 เหมียว อุ้ย มันหลับดีอย่างนี้เลยเหรอเหมียวฮะ อ้าวตื่นแล้ว ตื่นแล้ว เฮ้ย ไม่ยอมตื่นเลยเหมียวเฮ้ยเหมียวเหมียวเหมียว โอ้ยหลับลึกจริงๆ